สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบ GSP ระดับชั้นประถม จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวรอบรูป 23 เซนติเมตร ก่อนอื่นเรามาลองสร้างแบบจำลองดูนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มีความกว้าง ความยาว สี่ด้านรวมกัน 23 เซนติเมตร ใช้ส่วนของเส้นตรง ลากส่วนของเส้นตรงความยาวพอประมาณ ตัวนี้เราจะให้เป็นความยาว คลิกจุด แล้วลองวัดระยะทางดูระยะทางของส่วนของเส้นตรงที่เราลากขึ้นมา มีค่าอยู่ 9 ประมาณ 9 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 9 สองด้านก็ 18 แล้ว 18 ก็บวกอีก 2 ด้าน จะได้ 23 เพราะนั้นเราจะหาความกว้างตรงนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราสร้างเส้นตั้งฉากรอไว้เลย 1 2 3 สร้างเส้นตั้งฉาก เข้าเมนูตัวเลข พารามิเตอร์ใหม่ เนื่องจากโจทย์กำหนดความยาวรอบรูป 23 ป้อน 23 ในหน่วยเซนติเมตร อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตกลง เข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ เอาความยาวรอบรูปทั้งหมด คลิกที่ตรงพารามิเตอร์ ลบด้วยความยาวทั้งสองด้าน มีความยาวแรก ลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเขามีสองด้าน ถึงตรงนี้แล้วเราจะได้ความกว้างนะครับเหลือความกว้างทั้งสองด้านนี้ เราอยากได้เพียงด้านเดียว ก็แบ่งครึ่งนะครับ โดยการหาร 2 พิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ หารด้วย 2 ออกมาแล้วครับ คลิกตกลง นี่คือความกว้างของเรา ต่อไปครับ คลิกที่จุด A จุด B เอาระยะทางนะครับ แล้วเข้าเมนูสร้าง วงกลม ตัวนี้เราจะใช้วงกลมในการตัดระยะทาง ก็เสร็จสิ้นนะครับ ทำการซ่อน ตรวจเช็คความถูกต้องนะครับ A B จุดที่เหลือสร้างเส้นรอบรูป ขออภัยครับสร้างบริเวณภายใน วัด เส้นรอบรูป จะได้ 23 ตามโจทย์กำหนด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ